ค่ะวันนี้นะคะมี Raptor V หก wrap สีครึ่งคัน และชุดแต่ง Hamer รอบคันเป็นยังไงไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มี Raptor นะคะ วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์นะ ตัวนี้เป็นราคาของเจ้าตัวรถ Raptor นั่นเองนะคะ มีชุดแต่ง Hamer รอบคัน แล้วก็เปลี่ยนแม็กยางเลนโซ่เลยนะคะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงชุดแต่งมีอะไรบ้างตามน้องมาชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อย่างแรกตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้าของเขาเองนะคะ แต่ว่าเราติดสติกเกอร์เพิ่มนะคะ ตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ เราติดเพิ่มเพื่อจะเพิ่มมิติไปให้กับเจ้าตัวกระจังหน้าของเรานะคะ แล้วก็ที่เราเปลี่ยนมานะคะ จะเป็นกันชนด้านหน้าเป็นของ Hamer เลยนะคะ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ส่วนไฟนะคะของเรานะคะ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟด้านในสุดในของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเราไปเปิดในห้องโดยสารนะคะ ที่มันมีปุ่มให้เราเล่นไฟนะคะ ตัวนั้นก็มาเชื่อมต่อกับไฟด้านหน้านะคะ ส่วนห่วงลากจูงค่ะของเขาก็จะมีมาให้แบบนี้เลยหนักมากเลยนะคะ ลูกค้า ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้จริงค่ะ อาอยากบอกนะคะว่ากันชนตัวนี้จะไม่บังกล้องหรือว่าบังเรดาร์นะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค ชุดแต่งแบบพรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับกันชนด้านหน้า Hamer ของเรา อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะคะก็จะเป็นแม็กนะคะของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ นะคะ ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่อ่าสองแปดห้า อาร์ เจ็ดสิบ อ่าไม่ใช่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กแท้ของ Lenso เลยนะคะ แล้วก็ขอบของเขานะคะ ก็จะมีความเล่นสีเป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งจะเข้ากับกระจังหน้าของเรานั่นเองนะคะ ส่วนที่น้องบอกว่า wrap ครึ่งคันนะคะ เราจะ wrap ด้านหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มาถึงตรงนี้ ตรงสี่ประตูพอดี แล้วก็คาสติกเกอร์ด้วยสีเทาแล้วก็สีเหลืองนะคะ อยากแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำแล้วก็ wrap ด้านหน้าให้นะคะ รถคันนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์จากโรงงานเลยนะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งค่ะ roll bar ตรงนี้เป็น roll bar ของ Hamer เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เหมือนคล้ายๆทรงปืนใหญ่นะคะ roll bar ไม่พอค่ะยังมี roller shutter ให้ด้วยนะคะของ Hamer เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นระบบแบบอัตโนมัตินะคะ ใช้กุญแจรีโมทเปิดนะคะ ตรงนี้ ส่วนกันชนนะคะ เดิมๆของเจ้าตัว Raptor เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะสำหรับเจ้าตัว Raptor คันนี้ ที่ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าไฟด้านหน้าตรงหน้ากันชนเปิดตรงไหนนะคะ เปิดตรงนี้เลย บนหัวเรานั่นเอง เนี่ยค่ะ เราจะต่อไฟจากตรงนี้ อันนี้ก็คือใช้งานได้จริงค่ะที่ทำเป็นแผงไฟออกมาแบบนี้ เบาะเขาก็จะพรีเมียมนะคะ เดินได้ด้วยสีส้มหมดเลยทั้งคันค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Raptor นะคะ วัยรุ่นนะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าถ้าสีพิเศษนะคะ คุณลูกค้าเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ